บักย่างงามเลยค่ะดอกนี้ ดอกนี้เป็นเห็ดปวกหัวเรืองนะคะพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียว สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็พอกันในช่วงตีห้าของวันที่สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พาพี่น้องมาเบิงเห็ดไข่นะคะ มาหลุนติดตามซอยกันนะคะ ว่าเราสิได้หลายส่ำใดค่ะ ดอกแรกกับบานๆนี่ค่ะ แต่ว่าก็สวยอยู่ค่ะ บานบ่ใหญ่นะคะ ขาติดดินนะคะ เอ้ยขาบางเงาเลยดอกนี้ สวยๆค่ะ โอ้ถอดแล้วพี่น้องเลย เอาบ่ได้ซ้ำดอกมัน เห็ดตะไคร้ก่อนนะคะ สองดอกนี้เป็นเห็ดกามปูค่ะ เหลืองๆคือเห็ดมันปูแล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นสิเห็นดอกใหญ่ก่อนนะคะ งามๆ ปีนี้บ่ทันหลายปานใดนะคะ ปกติเพิ่นเกิดเป็นป่าเลยเด้ เห็ดกามปูนี่ กีกีงามๆค่ะดอกนี้ บานแต่ว่างามอยู่เด้พี่น้อง แกงตาแล้ว โอ้ทางผุนก็มีค่ะ เห็นดอกเห็ดบ่ค่ะ เกิดในซอกหินนะคะ งามๆอยู่ดอกพี่น้อง บักย่างงามเลยค่ะดอกนี้ ไปไปเรื่อยๆนะคะ ก็สิเป็นหิน เป็นก้อนเป็นก้อนจังซี่นะคะ มันการ ฝนทิ้งช่วงหลายมื้อนะคะพี่น้อง เขาระเบิดราชบุรีค่ะ รินมากอะพ่อดินไล่ซื้อแต่ว่าบ่ได้บ่ได้ตกแห้งค่ะ ได้เฮ็ดให้เห็ดออกสิห่างๆเนี่ย ก็ไปรุ่นเรื่อยๆแล้วค่ะพี่น้องหาที่เฮาได้หลายนะคะ มาประทันหอยหอยกินขางเห็ด กี่หน่อยเพิ่นค่ะ มากับอายนะคะสองคน มันก็สิเป็นนั่น ร่องน้ำเลยค่ะพี่น้องร่องน้ำไหลลงมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ เราก็ขาม เห็นกับพ่อมีเด็กเก็บเนี่ยอยู่ดอกค่ะพี่น้องแต่ว่าขันเฮามาสาบ่ทันหอยนะคะ หอยหลายแม่งหลาย เจาะเฮ็ดมุนหมดค่ะ เฮาขามฝากมาบางหนึ่งบัดทีนี้ท่านี่ก็สิเป็นอันกอไผ่นะคะ เป็นต้นไผ่น้อยๆอย่างสิ ค่อนข้างรกนะคะพี่น้อง เบิ่งเนี่ยละเพิ่นเน่าทิ่มค่ะ บวกจอเพิ่น สี่หกหกนี่ค่ะ ค่ะ พอได้กินอยู่ค่ะพี่น้อง ดอกนี้เป็นเห็ดปวกหัวเรืองนะคะพี่น้อง มีอยู่ดอกเดียว ถ้าจะเห็น ดึงได้เลยมั้งมันบานแล้ว ค่ะ เห็ดไข่แล้วค่ะ เห็ดไข่เหลือง เจ็ดโมงกว่าๆแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็ออกเมื่อกันค่ะ เดี๋ยวก็ไปสรุปยอดให้เบิ่งค่ะ ทางออกเมื่อก็อัน เป็นกอไผ่จังซี่นะคะ ทางในสิเป็นกอหวกเลยค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นเห็ดที่ว่าเฮาได้ในมื้อนี้นะคะ พี่น้อง สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ เห็ดตะไคร้ก็มีแต่ดอกงามๆค่ะ แล้วก็ได้เห็ดกามปูนะคะ บ่ขาใหญ่ๆเลย ไก่ก็ได้ดอกขิงป่านะคะ กลับเมื่อไปกินกับซุปเห็ดน้ำค่ะ ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่น้ำเนยด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ